ลีไลฟ์
In Korea.
กลับกันทุกคน วันนี้ก็จะซึมๆหน่อยนะครับเพราะว่าจะต้องกลับบ้านแล้วนะครับวันสุดท้ายนะเดี๋ยวก็คงไปดูอะไรก่อนกลับนิดหน่อยถ้าอยากซื้ออะไรก็จะซื้อแล้วก็น้องก็จะซื้อของฝากอะไรไม่รู้ด้วยนะครับตอนนี้ก็เก็บของหมดแล้วก็อาจจะเอาของหาที่เอาของไปฝากก่อนทุกคนแล้วก็ไปส่งพี่ก่อนนะเพราะบินคนละไฟก่อนก็ let's go ของเยอะไหมครับ <laughs> อันนี้ของพี่ทั้งนั้นเลย ไปแล้วฮงแดบาย เจอกันใหม่นะฮงแด ทุกคนเจ้าหุ่นยนต์สนามบินมันกำลังหลับอยู่ Wake up Wake up
Hey bro.
อ๋อมีมีเวลาบอกเลย See you next time <laughs> หกโมง เค เอฟ ซี Korea เป็นไง
อันไหน Do you want zinger
รีวิวน้ำโค้กเป็นยังไง เหมือนที่กันไหม
มันก็เหมือนกัน
ที่ ห้อง Hong Kong มันเปรี้ยวไม่ใช่เหรอ
Zinger Tower อันไหน
เออ
เป๊ปซี่ที่ Hong Kong โคตรเปรี้ยวเลยทุกคน
ก็เหลือผัด
อืมเมนูแปลกประหลาดต๊อกบกกี้ไก่ทอด อืม ต๊อกทอดต๊อกทอดอร่อยดีต่อไปจะเป็นการชิมของผู้เชี่ยวชาญด้านต๊อกเป็นไง
มันเหนียวมาก โอ้ยมีช้อน
อืม กรอบๆนะนั่นน่ะ
อร่อยดิ
อร่อยดี
Wow, that is cool.
อร่อยดีทุกคน ต้องลองต้องลองนี่เกาหลี วิงแซบเกาหลีทุกคนชิมดู
ปรุงเผ็ด
เฉยๆไก่แซ่บไม่แซ่บรสชาติมันจะแบบจางๆนะทุกคนไม่ค่อยเข้มข้นเหมือนประเทศไทยพิซซ่าก็เหมือนไม่ใช่พิซซ่าสำหรับ เค เอฟ ซี เกาหลี สู้ไทยได้ไหม ไม่ได้ <laughs> ที่ไทยอร่อยกว่าทุกคน
วิงแซบไม่มีความเห็นเลย
ไก่มันก็จืดๆนะ
See you in two days, buddy.
เดี๋ยว
See you in Malaysia, mate.
<laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปตอนนี้มาส่งพี่ไงพี่ไปละแล้วก็ฝากกระเป๋าเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะกลับไปซื้อของฝากอะไรกันนะน่าจะไปที่เมียงดงแล้วก็เออต้องนั่งรถไฟกลับไปเป็นชั่วโมงนะทุกคน อย่างนานไปไปกันตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีเมียงดงแล้วกลับมาอีกแล้วมาซื้อของฝากกลับไทยผมก็จะแวะไปหาเพื่อนนะไปเอาคอมผมฝากคอมไว้ที่มันที่ส่งไปซ่อมไทยอ่ะตั้งแต่ไปออสเตรเลียแรกๆอ่ะเออ สุดท้ายก็ไม่ได้ซ่อมนะครับแค่ลง Windows นะครับก็อาจจะหาอะไรไปฝากมันหน่อยแล้วก็อาจจะเอาอะไรนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆไปฝากแม่นะครับยังไม่รู้เลยว่าจะซื้ออะไรซื้ออะไรไหม พวงกุญแจโซจูเท่าไหร่
สามพัน
สามพันเคทุกคนผมตัดสินใจแยกกับน้องนะครับแยกกันมาซื้อเดี๋ยวมันจะได้เร็วๆนะผมว่าจะไปดูด้านบนหน่อย เผื่อจะมีอะไรน่าสนใจไปไปกัน
시작도 못 해보고 관둘 거면 그냥 때려쳐. 현실에 안주하는 그런 것들과는 나 비교 말해.
<laughs> เอเรียบร้อยทุกคนได้มาร์กหน้ากับถุงเท้าไปฝากเพื่อนแล้วก็จะไปแวะซื้อไอ้สตรอเบอรี่ที่เคยมากินวันนั้นนะเดี๋ยวเอาไปให้น้องด้วยน้องมันคงตังค์หมดแล้วแหละเดี๋ยวผมซื้อมาให้กินกับน้องเฮ้ยเจอแล้วไหนได้อะไรบ้างโอ้แต่มาแต่มือ
โอ้
หมดลึงแล้วมั้งสตังค์
โอ้
เนี่ยนี่โอ้
อัลบั้ม
อัลบั้มเหรอของจริงอ่ะของแท้ลิขสิทธิ์
เออของจริง
แบ็คพิงค์เหรอโอ้
ซื้อแต่ไว้แม่งแพงเกิน
อ๋อแพงเหรอเอ้า
น้ำตาตกเลย
ทำไมมันไม่เท่ากัน
ห้าหมื่นกว่าจะไว้
โอเค สีผมจะกระซิกนายเฮ้ยเว้ย King of New York อู้อู้อู้ช่วงนี้ไม่ก็ได้ไปฟิตเนสก็ต้องฟิตกันตรงบันไดนี่แหละเด็กสมัยนี้มันมีซิกแพคกันหมดอะลุงก็ต้องสู้เขาสักหน่อย ตอนนี้ก็อยู่สนามบินแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตารางว่าเราต้องเช็คอินอะไรที่เคาน์เตอร์ไหนอะไรนะตอนนี้ผมก็รอน้องผมเติมตังเข้าบัตรอยู่ตังในบัตรมันหมดมันเข้ามาไม่ได้นะทุกคนผมต้องคืนบัตรสีส้มนี่ก่อนบัตรที่วันแรกพี่ซื้อนะว่าจะได้อะไรเท่าไหร่ กลิ้งห้าร้อยโซชีมีที่เล็งเป้าด้วยนะของผู้ชายเดี๋ยวน้องใบจะรีวิวการเล็งเป้าที่ถูกต้องนะครับ พร้อมที่จะ drift แล้วหรือยัง บูสเดจาวู โอ้ยนี่ไงที่เราออกมาวันนั้นน่ะใช่ไหมโอ้ทุกคนเราจะได้กลับแล้วเหรอเนี่ยไม่อยากกลับเลยเกาหลีหน้ากากหน้ากากที่ทำให้ผมเข้าไปในโลกของซีรีส์หรือเปล่าเนี่ยใครยังไม่ได้ดูคลิปซีรีส์นะครับไปดูได้นะครับตั้งใจทำอย่างสุดฝีมือนะโดยที่มีการช่วยเหลืออย่างนิดหน่อยของน้องไบร์ทนะครับแม่ ถ่ายกันสองคนนี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะถ่ายกันสองคนนะทุกคนใครยังไม่ไปดูไปดูนะกด subscribe ด้วยนะกดไลค์ด้วยนะครับชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะครับตากหิมะตากลมหนาวนะการจะเป็นกงยูนี่ไม่ยากนะทุกคนจำไว้ใครจะมาตามรอยก็ลองได้นะครับเอทุกคนเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อนนะเดี๋ยวไม่ทันไปไหนได้อะไรมาที่ไปซื้อเมื่อกี้เมียงดงแม่เหล็กสถานที่แลนด์มาร์คต่างๆในเกาหลีเอาไปให้เพื่อนเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็
หรือว่าให้สาวเนี่ยให้ใคร
อันนี้ให้ตัวเองเป็นตัว
ให้ตัวเองถุงเท้าชินโนสุเกะจังทำไมไม่โชว์ช้างน้อย ถุงเท้ามินเนี่ยนเดวแบล็คพิง
เยี่ยม
in your area เท่าไหร่นี่คือสีแท้ สองหมื่นสามแกะดูแล้ว
มันไม่แกะ
ไม่แกะห่วงอ่ะอ่ะเอาไปนั่งกินกันสตรอเบอรี่โอ้ลูกใหญ่มากลองเทียบกับตุ๊กตาเทียบกับจมูกนี่ขนาดจมูกผมใหญ่แล้วนะเชียส กัมแปสตรอเบอรี่ฉ่ำๆกับถั่วแดงนี่เขาเรียกอะไรโมจิ หนึบๆอร่อยสดชื่น หวานยังไงใครมาเจอก็ลองกินดูอร่อย อย่างที่บอกนะทุกคนเกาหลีต้องลองมาเที่ยวเองมันไม่เหมือนในคลิปเลยนะมันแตกต่างมากเลยต่างจากในคลิปนึกว่าแต่ละที่มันจะแยกออกจากกันแบบอยู่คนละฟากอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันอยู่ใกล้ๆกันกระจุกอยู่นิดเดียวเองเดินแป๊บเดียวก็เจอละมีเรื่องบังเอิญอะไรบ้างที่เราไปเจอเอาแรกๆเลยบ้านแบ็คพิงค์ใช่ไหมวันแรกๆไปเดินฮงแดประตูสีชมพูเชยเป็นบ้านแบ็คพิงค์มีอะไรอีกแล้วก็พวกร้านเสื้อผ้าที่ผม list ไว้ว่าไปดูคลิปอื่นมาไงอยากไปดูร้านนู้นร้านนี้แล้วก็เดินเดินเล่นๆก็เจอ
เออเลอร์
เออทุกคนสงสัยตอนนี้สมองเบลอร์ก็ตามนั้นแหละที่ดูในคลิปนั่นแหละนะก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามทริปเกาหลีครั้งแรกในชีวิตของผมนะกับน้องนะครับมากันครั้งแรกทั้งคู่นะหวังว่าในชีวิตคงมีครั้งที่สองอีกนะเพราะว่าก็ติดใจอยู่นะแต่ครั้งนี้มาหน้าหนาวนะครับแต่ผมชอบนะชอบความเย็นด้วยน้องมันบอกไม่ชอบถ้ามาหน้าอื่นคงจะแบบเดินสนุกกว่านี้แต่มันก็จริงนะเดินหน้าหนาวมันก็ ทรมานอ่ะยังไงก็ขอบคุณที่ดูใครยังไม่ดูก็ไปดูได้นะครับเรียกได้ว่าครบครบเครื่องอ่ะทั้งกินทั้งเที่ยวทั้งช้อปปิ้งทั้งตามรอยซีรีส์นะแล้วเดี๋ยวก็คงเดินทางกลับไทยนะครับถ้าระหว่างทางมีอะไรผมก็จะถ่ายให้ดูแล้วกันนะเป็นการเดินทางอีกแล้วทุกคนอาจจะน่าเบื่อนะการเดินทางแต่ผมชอบนะผมชอบอะเพราะผมรู้สึกว่าการเดินทางมันแบบยังไงไม่รู้อะมันชอบอยากถ่ายเก็บไว้อะบางทีเรารอเครื่องบินนานๆอะ เราก็อยากเก็บไว้อะในเมื่อเรารอนานเราก็อยากพูดอยากอะไรเออนั่นแหละไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันพูดไปเรื่อยแต่มัน มันมีอยู่ในหัวแต่ไม่รู้จะพูดออกมายังไงเออนั่นแหละก็ถ้าใครเบื่ออะไรก็ขอโทษด้วยนะครับแต่ก็จะพยายามตัดให้กระชับแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราก็รอเช็คอินไป Hong Kong แล้วก็ Hong Kong ไปไทยแล้วเดี๋ยวว่ากันโอเค เจอกันทุกคน บาย เออเดี๋ยวก่อนยังไม่อยากจากเกาหลีไปเลยอ่ะทุกคนก็ไม่อยากจากเกาหลีใช่ไหมฮะอยากอยู่กับผมไหมโอเคเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องตรงนี้สักสามชั่วโมงนะดูไปด้วยกันนะคลิปเนี้ย สี่ชั่วโมงโอเคไหมบาย <laughs> เราจะมารีวิวเหรียญวอนกันมีเหรียญสิบวอนเหรียญร้อยวอนแล้วก็มีเหรียญห้าร้อยวอนนี่แค่นี้ทุกคนนอกนั้นก็เป็นแบงค์พัน แบงค์หมื่นแบงค์ห้าแบงค์พันแบงค์ห้าพันแบงค์หมื่นแบงค์ห้าหมื่นจบสาวทุกคนสาวเกาหลี ฮูบ้า ละลายเข้าช้ามากตมแบบตรวจช้ามากเหมือนแบบสนามบินมันใหญ่แล้วเขาเอามากองกันอยู่ที่เดียวอยู่แค่สองประตูใช้เวลานานมากทุกคนอยากกินชามุกก็ไม่ได้กินขึ้นเครื่องแล้วทุกคน เจอกัน Hong Kong
Welcome to Hong Kong, Hong Kong International Airport. We are pleased to inform you that we are ahead of schedule. The local time now is twenty-five minutes past two in the morning, and the temperature is sixteen degrees Celsius.
มาเราจะมาลองกัน
ไม่เป็นไร
อ๋อ
ข้าวซอยต้านนี่ของใครของประเทศไหน
อืมของประเทศไหนก็ไม่รู้เหมือนกันใครเป็นต้นตำรับข้าวซอยตัดรู้ไหมทุกคนรสชาติก็ปกติเหมือนที่เคยกินไม่มีดัดแปลงตามด้วยนมเปรี้ยวสูตร original low fat ของ Hong Kong อีกแล้วกินดู อืมก็นมเปรี้ยวอร่อยกินได้ หวานน้อยเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนกินอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอเปลี่ยนเครื่องตรงนี้นะนี่เป็นที่ transfer พอดีแล้วเราก็จะมุ่งหน้าสู่ประเทศไทย แต่เดินทางเจ็ดโมงห้าสิบห้าเลยนะทุกคนตอนนี้กำลังตีสามอยู่เลยทุกคนครับเมื่อกี้เราดูคลิปอะไรของช่องสามสักอย่างเขาบอกว่าผู้ชายไม่สามารถทำแบบนี้ได้เนี่ยไหนให้ไบร์ททำก่อนเขาบอกผู้ชายไม่สามารถทำแบบนี้ได้ดูดูดูเอาหัวชนกำแพงแล้วก็ยืน
ไม่เก้าอี้นี่ ยืนยืนตรงหรือเปล่า
เออยืนตรงแล้วก็ก้มหยิบขึ้นมาดึงขึ้นดึงขึ้นมาติดตัว ไม่ <laughs> ได้
One
เออแล้วก็แล้วก็งัดขึ้นทุกคน แต่ผู้หญิงทำได้ในข่าวมันบอกผู้หญิงเขาทำง่ายมากแต่ผู้ชายทำไม่ได้ <laughs> นี่มันหนักด้วยหรือเปล่าฮะ แต่มันไม่มีเก้าอี้อื่นให้ลองแล้วทุกคนใครอยากรู้ก็ลองกับเก้าอี้พลาสติกที่บ้านดูนะครับหันหัวเข้ากำแพงชนกับกำแพงแล้วก็ดึงลองดูได้ผลยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วย Hong Kong ไปกรุงเทพนะเจอกันที่กรุงเทพ ตอนนี้เราอยู่สนามบินสุวรรณภูมินะครับเราฝากกระเป๋าไว้ก่อนนะครับแล้วก็เราจะไปหาอะไรกินกันเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องมาส่งน้องผมขึ้นเครื่องกลับเชียงรายตอนเย็นๆแต่ว่าไม่รู้จะไปทำอะไรก็เลยฝากกระเป๋าแล้วไปหาอะไรกินกันแถวสยามอะไรพวกนี้แหละอยากกินชาบูอ่ะเออ ไปไปกัน ขอบคุณครับ เย่มาแล้วได้อะไรก็ติ๊กติ๊กไปไปเรื่องน้ำซุปนะทุกคนแล้วก็ เนื้อต่างๆแล้วเนื้อก็มีแค่นี้แหละเออมีน้ำซุปกับเนื้อผักก็ไปตักเอาตรงนู้นมาแล้วเนื้อหมูอันนี้แก้วน้ำทุกคนผมไม่ได้มานานลืมแล้วไปเอาน้ำจิ้มอะไรมาบ้าง <laughs> เรียกได้ว่าลองทุกน้ำจิ้มเลย ว่าผมยังไม่ได้คนเลยพริกมันอยู่นั่น ผมเจอความไม่ฉลาดของผมอ่ะนี่ผมสั่งน้ำจิ้มสุกี้สองหม้อใช่ไหมแต่นี่จะสั่งเหมือนเขาอ่ะเขาสั่งน้ำจิ้มสุกี้หนึ่งหม้อหม่าล่าหนึ่งหม้อไม่มีสมองซะเลยน้ำจิ้มสูตรพิเศษเหรอ จะท้องเสียไหมเนี่ยเนื้อออสเตรเลียมาแล้วทุกคนอันนี้น่าจะมันน้อย ว้าว เออทุกคนน้องผมเอาน้ำซุปอะไรมาไม่รู้ว้าน่ากลัวอยากลองของแปลกอ่ะ อืมกินไง อืม เค็มๆกินได้ทุกคนสีมันน่ากลัวเฉยๆกินได้อ่ะน้องใบให้ติ๊บเขาหน่อยโอ้นี่เท่าไหร่
สองพันสองพัน
โอ้สองพัน next station พญาไทถึงเวลาที่น้องไบร์ทจะต้องกลับบ้านเกิดเมืองนอนเจอกันใหม่นะไบร์ทนะ เจอกันบาย เอาของฝากไปฝากแม่นะบาย เจอกันไหม เรียบร้อยแล้วทุกคนส่งน้องกลับบ้านแล้ว เหงาเลยไม่มีใครพูดด้วยทุกคนพูดกับกล้องแล้วกันนะใครอยากพูดด้วยก็คอมเมนต์คุยกับผมด้วยนะครับเหงาเที่ยวเกาหลีก็แป๊บเดียวเหมือนกันนะเดี๋ยวค่อยบ่นละกันการเดินทางของผมยังไม่จบนะครับถึงแม้ว่าจะไปเกาหลีมาแล้วแต่ว่าการเดินทางของผมยังไม่จบนะครับผมจะต้องกลับออสเตรเลียอีกนะนี่ผมยังไม่ได้บอกเลยนะในคลิปนี้กักกักมาไว้อยู่ยังไม่ได้บอกเลยก็พรุ่งนี้ผมจะต้องกลับออสเตรเลียนะทุกคนวันนี้ผมจะไปนอนบ้านเพื่อนก่อนนะมีเพื่อนมีบ้านอยู่กรุงเทพนะครับมีเพื่อนดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะทุกคนผมรู้สึกไม่สบายทุกคนรู้สึกเจ็บเจ็บคอเจ็บโพรงจมูกผมก็จะมาหายาก่อนนะกลัวมันจะเป็นหนัก แป๊บหนึ่งนะทุกคนเออกลับสู่ความวุ่นวายอีกครั้งคนอย่างเยอะออกมาแล้วทุกคนคนอย่างเยอะเลยในรถไฟแบบนึกว่าจะออกเบียดออกไม่ได้ละเดี๋ยวก็รอเพื่อนมานะเพื่อนทำงานอยู่เพื่อนผมทำงานกันหมดละมีแต่ผมนี่แหละว่างงานอยู่คนเดียว ฮัลโหลทางขึ้นสถานีมันเป็นไม้หินอ่อนลุมนี่ติดฟังตลาดอ่ะเออ มันดูเหมือนมันคนละตีกันแล้ววะเจทุกคนดูเหมือนเพื่อนมันจะมาแล้วนะแล้วก็ผมว่าจะลองใส่ยาเนี่ยซื้อมาตั้งเกือบห้าร้อยนะคนโคตรแพงเลยมันเป็นยาฉีดเข้าจมูกอ่ะผมรู้สึกผมแสบมันน่าจะแห้งนะไปโดนอากาศหนาวมาแล้วมันแบบ แห้งอ่ะแบบน้ำมูกไหลแล้วมันแห้งอ่ะเขาบอกให้ฉีดเข้าไปในจมูกนะผมก็ไม่เคยใช้ยาแบบนี้เหมือนกันน่าน่ากลัวเหมือนกัน อย่างนี้เหรอ อ่าเพื่อนมาพอดีเออเดี๋ยวแล้วทุกคนมีที่นอนแล้วผมหนุ่มหล่อหนุ่มหล่อกรุงเทพหนุ่มหล่อกรุงเทพมาแล้ว <laughs> บรรยากาศกรุงเทพของจริง <laughs> รถติดเลยทุกคน ลูกรัก ส่งมอบ <laughs> นี่แหละเฟิร์ส ของฝากจากเกาหลีถุงเท้าโอปป้าหาซื้อที่ไทยไม่ได้คือหาอยากได้ไงหาเลยคิดว่าคิงขู่ควัน เอาใส่กับกางเกงขาเตอร์ไงขอบคุณครับกัน
เอ้ยขอบคุณครับ
<laughs> ลูกชายที่พลัดพรากกันมานาน เฮ้ย เนี่ยไม่เปิดให้เช็คอินนะแต่คนเยอะมากเลยอะ ชิบหายแล้วทุกคนเขาบอกว่าที่นี่เขาไม่ให้เอาขาตั้งกล้องเข้าแล้วแล้วผมใส่อยู่เนี่ยชิบหายแล้ว ผมว่ามันน่าจะไปแล้วแหละไม่ทันแล้วแหละทำไมชีวิตผมต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยทุกคนสวัสดีครับผมคุณอยู่ในรายการอยู่ใน Channel Lit Life ทุกคนครับนี่เพื่อนของผมเองตกเครื่อง แม่